วันนี้เราจะมารีวิวเกม
บอลมาบุกขึ้นมา
แมวเหมียวน่ารัก ก่อนอื่นเข้าไปที่ Play Store ครับ
เปิดลูกนี้ฉลับนิดนึงนะครับ
พิมพ์ไปว่า
ก็
เนโกะ อาซึเมะนี่ครับ ขึ้นมาแล้วกดเข้าไปเลย
ที่ของไทยมีมี
เป็นเกมแมวน้อยน่ารักครับ เหมาะสำหรับ
แต่ว่าตอนนี้
ผู้ที่คลั่งไคล้
สี่สิบห้านาทีแรกก็นำไปหมดแล้วนะครับ
น้องแมว ก็คล้ายๆกับเกมทามากอตนะครับ ดูเก่าเนาะเกมทามากอต ก็ทำการโหลดมาครับ
ไป
โหลดมานี่นี่สอนตั้งแต่เริ่มโหลดเลยครับเนี่ย ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็
ไปที่นฤบ
เปิดมันขึ้นมาครับ
กลับมาสารัน สารันเปิด
กดอันนี้หมายถึงว่าเราจะเซฟเกมเอาไว้ในเครื่องหรือเปล่านะ ก็กดตกลงไปนะครับ
จะเบิ้ลกลับ
เกมนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย อันนี้เริ่มเกมมาครับ มันก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนโกะอาซึเมะนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อของก่อนนะครับ เขาก็จะให้เรากดตามไป เราทำตามที่ เกมเขา
บอลลูก
แนะนำเลยครับ
ผ่านกันเร็ว
นี่ก็จะได้ของมาแล้ว แล้วก็ไป
ไล่
เอาของในแคตตาล็อกเรานะครับ
คู่แข่ง
อย่างนี้
ได้เดียวครับ
ก็เลือกวางตรงไหนก็ได้นะครับ
เวลาสามนาที
เอาตรงนี้ก็ได้
ครึ่งแรกครบแล้ว
จากนั้นก็ วางอาหารไว้เพื่อล่อแมวครับ จำไว้ครับข้อสำคัญเลยถ้าไม่มีอาหารแมวจะไม่มานะครับ ไม่ว่าคุณจะมีของเล่นเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่รอ น้องแมวมานะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยต้องรอนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดใครใจร้อนเนี่ยก็จะ กดออกไปง่ายๆเลย ครับ แล้วก็ได้ทำได้แค่รอ รอแมวมาครับ อ๋อ วันนี้มีบอลไทยกับพม่าด้วย โอ้โหเชียร์กันลั่นบ้านเลยครับ
แฟนบอลเป็นเยือนนะครับโดยเฉพาะเกมเชียร์กับอินโดนีเซีย
ครับ ก็รอ ก็สักประมาณ สองสาม นาทีครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวมันก็จะขึ้นว่า น้องแมวมาแล้ว เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
ตัวหลายครั้งเหลือเกิน
ก็เกมนี้เล่นง่ายๆครับ ไม่ยากอะไรแค่ รอทำได้แค่รอ รอแมวมา เอาอาหารมาให้แมว ซื้อของเล่นมาให้แมวเล่น
ชนะทิพย์เองเนี่ย
แล้วก็
ต้องพยายาม
เก็บภาพ